GoLike ไปที่ชอบ
ครบทุกสีสันของโลกแห่งยานยนต์ เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ Impact เมืองทองธานี
มาดูอีกหนึ่งบูธครับ ซึ่งปีนี้เขาบอกว่าเขาได้ย้ายนะครับมาจากบูธใหญ่ๆเพื่อมาสร้าง island แบบใหม่ตามสไตล์ของ Mercedes-Benz นะครับที่ไม่ค่อยอยากมีความเหมือนใครนะครับวันนี้เขาก็สร้างอยู่ที่บูธ A สิบเก้า นะครับใครที่มาที่งานมอเตอร์โชว์ครับหาบูธ A สิบเก้า นะครับบอกเลยว่าบูธนี้ก็ เดินเป็นวงกลมเดินง่ายนะครับเดินสบายนะครับ ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่มีซอกซอยอะไรให้แบบว่า คิดเยอะนะครับเดินสบายๆเลยเริ่มกันที่ในส่วนของฝั่งตัวแรงก่อนแล้วกันครับอันนี้เราอยู่ในฝั่งของ AMG นะครับซึ่งจะมีทั้งหมดก็คือในส่วนของตัว Mercedes AMG ซี แอล เอส ห้าสิบสาม โฟร์ เมติก Plus นะครับซึ่งเป็น รถหกสูบนะครับ สามพัน ซีซี มีแรงม้าใช้สูงถึง สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้านะครับซึ่งใครที่ชื่นชอบความเป็นแนวคูเป้นะครับขับสนุกสนุกมันๆแบบนี้นะครับ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม โฟร์ เมติก Plus นะครับคันนี้ตอบโจทย์ครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือในส่วนของตัว จี แอล อี อันนี้เป็นสายลุยที่แบบว่าชื่นชอบความมันๆลุยๆนะครับไม่ชอบได้ทั้งทางดำทางฝุ่นนะครับนั่นก็คือตัว จี แอล อี ห้าสิบสาม โฟร์ เมติก Plus นะครับหรือชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Mercedes AMG จี แอล อี ห้าสิบสาม โฟร์ เมติก Plus นะครับ ถึงคันใหญ่ๆขนาดนี้ครับมีแรงม้าใช้สูงถึง สี่ร้อยสามสิบห้า เช่นเดียวกันเลยครับเป็นเครื่องแรงขับสนุกนะครับแล้วก็ยังให้ความประหยัดน้ำมันในระดับหนึ่งนะครับ โดยรวมๆแล้วฝั่งนี้นะราคาก็ประมาณหกล้านอัพนะครับสำหรับตัว จี แอล อี ห้าสิบสาม ส่วนอีกหนึ่งคันที่เราอยาก ให้ดูแล้วก็สำหรับคนที่ชื่นชอบความเป็นแนว roadster นะครับเปิดประทุน แล้วก็คันนี้ครับตอบโจทย์นั่นก็คือตัว Mercedes AMG SL สี่สิบสาม คันนี้นะครับนี่ ถ้าเกิดใครได้ดูในคลิปนะนะเราไปลองมาแล้วครับตัวคันนี้ นะครับตัว สี่สิบสาม คันนี้จะเป็นตัว เครื่องยนต์นะครับบวกกับตัว มอเตอร์ไฟฟ้านะครับทำให้คันนี้มีแรงม้าและแรงบิดที่ขับสนุกช่วงล่างแน่นหนึบนะครับสำหรับตัว Mercedes AMG SL สี่สิบสาม นะครับ แหม่สวยงามจริงคันนี้นะครับส่วนในส่วนของบูธอื่นเนี่ยเขาจะมีแยกเป็นฟังก์ชัน แต่ละแต่ละเรียกแต่ละแต่ละแบรนด์ที่เป็นในเครือของ Mercedes-Benz นะครับอันนี้เราก็เริ่มที่ Mercedes AMG นะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัว Mercedes-Benz แล้วนะครับ Mercedes-Benz เนี่ย คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับในส่วนของตัว Mercedes-Benz วี สองห้าศูนย์ ดี นะครับคันนี้จะเป็นตัวรถตู้นะครับหรือว่ารถแวนที่ไว้สำหรับใช้ผู้บริหารคันนี้นะครับห้าล้านสี่ แต่ว่าจะเป็นในส่วนของนี่เลยประตูไฟฟ้าปุ๊บเห็นไหมข้างในได้ปรับเปลี่ยนใหม่เป็นแบบเจ็ดที่นั่งนะครับสำหรับผู้บริหาร เป็นแบบนี้เลยนะครับมีที่ไวเลสชาร์จให้นะครับมีเป่าลมได้อันนี้เบาะ เบาะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนไฟฟ้าได้นะครับอ๋อนี่เราไม่ได้สตาร์ทเครื่องไว้ นะครับนี่ อันเนี้ย คนขับเบนซ์ต้องมีมันนุ่มจริงๆนะ นะครับนี่เป็นแนวแบบสไตล์ผู้บริหารไว้สำหรับว่า เดินทางไปประชุมหรือว่าเดินทางไปทำงานนะครับ ก็เหมาะสม กันดีนี่ตัว วี สองห้าศูนย์ ภายในก็หรูหราครับไม่ใช่แค่เป็น รถตู้ปกติแต่นี่มันคือรถตู้ไว้สำหรับผู้บริหารของ วี สองห้าศูนย์ คันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนอันอื่นก่อนเขาไม่ได้มีแค่นี้นะโหเบนซ์เอามาเยอะมากอันนี้ตัว จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี AMG Coupe นะครับซึ่งท้ายเขาจะลาดหน่อยครับสำหรับแต่ว่า ก็คือลุยลุยได้นะครับขับสนุกด้วยนะครับคันนี้สำหรับตัว Mercedes จี แอล ซี สองศูนย์ ดี โฟร์ แมติก Coupe นะครับแล้วก็จะมีถ้าใครไม่ชอบสไตล์คูเป้หรือท้ายลาดเนี่ยก็จะเป็นส่วนของตัวที่เป็นตัว ปกติที่เป็นท้ายลาดเป็นคูเป้ทรงแบบนี้นะ นะครับมันจะเป็นที่ประมาณแบบนี้เลย ด้านหลังเนี่ยมันจะโป่งกว่าตัวที่เป็นตัวคูเป้ นะครับ นี่ด้านหลังมันจะโป่งกว่านั่งสบายกว่านะครับสำหรับตัว อันนี้สามล้านสามล้านแปดนะครับ นี่แล้วมาดูพี่ใหญ่ นี่อันนี้สำหรับพี่ใหญ่เลยคันนี้ จี แอล เอส สามห้าศูนย์ ดี นะครับ โฟร์ แมติก AMG Premium นะครับคันนี้เป็นแบบเจ็ดที่นั่งนะ แล้วก็มีม่านหลังคือเป็นไงคือคือ S-Class สำหรับสายลุยนะครับ นี่ครับก็คือ Mercedes-Benz จี แอล เอส สามห้าศูนย์ ดี โฟร์ แมติก นะครับซึ่งเป็นรถเจ็ดที่นั่งแล้วก็จะมีความหรูหราช่วงล่างถุงลมปรับระดับได้นะครับแต่ว่าคันนี้ไม่สามารถแบบว่า bumper อย่างนี้ได้แบบยกยกไม่ได้นะครับนี่ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เขาก็จะมีจริงๆมันก็จะมีตัวม่านให้ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นม่านไฟฟ้าตรงนี้ให้เหมือนแบบสไตล์ S-Class สำหรับ ผู้บริหารสายลุยนะครับแล้วก็เผื่ออยากไปแคมปิ้งมาอีก แนว urban นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นหรืออยากทำความรู้จักเบนซ์แล้วก็หรือว่ามีเบนซ์อยู่แล้วแต่ว่าอยากได้รถคันเล็กๆไว้ใช้งานให้ลูกให้หลานไว้ใช้งานในเมืองนะครับขับสบายๆหน่อยก็คือตัว เอ สองร้อย นะครับแล้วก็มีตัว จี แอล เอ สองร้อย นะครับซึ่งเป็นรถแนว urban ใช้งานในเมืองขับสนุกสนุกนะครับคันนี้ก็ สองล้านหนึ่งนะครับใครที่ อยากสัมผัสความเป็นเบนซ์นะครับราคาเริ่มต้นก็ สองล้านหนึ่งเจ็ดสองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นแนว urban เป็นแนว crossover นะครับ ซึ่งคันนี้เป็นตัวขับสองหน้านะครับไม่ได้เป็นขับเคลื่อน full time นะครับส่วน สายตืด อันนี้เลยครับต้องมีนะครับนั่นก็คือตัว Mercedes AMG จี หกสิบสาม อันนี้เป็นตัวสีเขียวนะครับแล้วก็ ดูเป็นสีเขียวตัวแข่งมันจะเป็นตัว Manufacturing นะครับซึ่งตัวด้ามจับเนี่ยจะเป็นตัว G นะครับตรงนี้เป็น วี แปด นะครับเสียงก็คือมันแล้วก็เป็นรถที่ขับสนุกนะครับแม็กเนี่ยขนาดยี่สิบสองนะครับ นี่เลยสุดยอด เป็นรถที่หลายๆคนหมายปองอันนี้คือหนึ่งในเจ้าของที่กำลังดูดูรถอยู่นะครับคนใส่สูทนี้คือกำลังดูรถคันนี้อยู่ว่าเออจะซื้อไว้ตรงไหนดีเพราะว่าครับ
เอ่อดูด้านนอกได้ครับผมไม่ห่วง
อ๋อ โอ้
เพราะว่ามันจะไม่เป็นรอย
อ๋อ แม่สุดยอดจริงเลยครับเจ้าของใจดีมากคนนี้ อันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับนี่ก็คือตัว Maybach นะครับ นี่เลยโอ้โห Mercedes-Benz Maybach อันนี้จะเป็นแบบอัครสถานการเดินทางที่แบบว่าหลาย ๆ คนที่ชื่นชอบ อ่ามันจะเป็น high-end แบบหรูๆไปเลยนะครับ หน้าหรูช่วงล่างสบายๆแม็กยี่สิบนะครับ ข้างในเนี่ยเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเล้านั่งสบายๆนะครับอ่าอันนี้ก็คง เหมาะกับท่านผู้บริหารระดับสูงสุดนะครับ เราไปดู ฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนู้นก็จะมีส่วนของตัวที่มันเป็นอ่า เป็นรถสไตล์บ้านๆก็มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นตัว อี คิว นะครับ อี คิว ก็คือตัวเหมือนพวก Plug-in Hybrid นะครับ หรือว่าแม่ตัวเป็น EV นะครับ ก็จะมีฝั่งนู้นเลยครับตัว ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี นะครับ แล้วก็มีตัว E สองสองศูนย์ ดี ด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัว ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี อันนี้สี่ล้านหก นะ ก็จะมี มาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนฝาแฝดกับตัว ซี แอล เอส ห้าสิบสาม นะครับ แล้วก็ไปดูคันนู้นดีกว่า อันนี้จะเป็นตัว E สองสองศูนย์ ดี AMG Sport นะครับ อันนี้แม็กก็จะเป็นตัวลายใหม่แล้วนะ เป็นแม็กลายใหม่แล้วนะครับ นี่เลย มาคันนี้ครับ เอส สามห้าศูนย์ ดี Exclusive อันนี้ก็ ฮารุฮาราระดับหนึ่งแล้วนะสำหรับท่านที่ มีเงินเหลือๆ หรือว่าอยากซื้อเป็นในนามบริษัทหรืออะไรก็ เจ็ดล้านกว่าบาทเองนะครับสำหรับคันนี้ นี่มาดูฝั่งที่เป็นตัวตอนนี้หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยพุ่งไปที่ในส่วนของตัว Hybrid Plug-in Hybrid หรือแม้กระทั่งตัว EV ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็เริ่มต้นด้วยคันนี้เลยดีกว่าครับ เป็นไง สวยไหม นะครับ นี่ จี แอล ซี สามร้อย อี โฟร์ เมติก AMG Dynamic นะครับ สังเกตง่ายๆถ้าเป็น AMG เนี่ยหลังคาจะเป็นซันรูฟนะครับ แม็กจะเป็นลายสปอร์ตสปอร์ตนะครับ ไม่ใช่เป็นลายแบบว่าปกติที่มันเป็นขีดๆนี่จะเป็นลายเป็นสปอร์ตโชว์ความเป็น Plug-in Hybrid นะครับ อันนี้เป็นคือเสียบปลั๊กชาร์จนะครับ มา มาดูตัวอื่นต่อนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว เอส ห้าแปดศูนย์ อี อันนี้คือใหญ่สุดของตัว S Class แล้วนะครับ นี่เลยครับ อันนี้เป็นตัว Plug-in Hybrid นะ สำหรับผู้บริหารเลยจอดแล้วก็ ไฮบริดยาวๆกันไปเลยนะครับ ข้างในสบงสบาย ช่วงล่างนุ่มนะครับ โดยเฉพาะ หัวที่รองหมอนเนี่ยบอกเลยว่านุ่มมากนะครับ แล้วมาอีกหนึ่งตัวนะก็คือตัว E อันนี้ตัวเป็นตัว E สามร้อย อี นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว Plug-in Hybrid เหมือนกัน แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังเป็นถุงลมนะครับ ด้านหน้าเป็นปกติเลย แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงล่างด้านหลังอาจจะไม่ได้เป็นถุงลมนะครับ อันนี้ยังปรับระดับ อะไรต่างๆ นานาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นต่อว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว นี่แหละครับ ซี สามห้าศูนย์ อี นะครับ ซี สามห้าศูนย์ อี นะครับคันนี้ก็จะเป็นตัว Plug-in Hybrid เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมี ช่วงล่างด้านหลังก็จะเป็นแนวถุงลมนะครับ แล้วก็แม็กก็คือจะเป็นแนวที่เขาออกแบบมาใหม่นะครับ ตรงนี้เป็นช่วงตัวตัดลมนะเพื่อให้ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเนี่ยมัน ต่ำลงแล้วทำให้รถมีความสปอร์ตและขับเคลื่อนได้ ดียิ่งขึ้นนะครับ มาอีกหนึ่งตัวที่เป็นไฮไลท์นั่นคือตัว อี คิว เอส ห้าร้อย นะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกล เจ็ดร้อย กิโลนะครับ ซึ่ง ตัว สี่ห้าศูนย์ เนี่ยก็ขับได้ไกลนะ มาเจอตัวนี้นี่เนี่ยโหขับสนุก แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันอะไรต่างๆนานาเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นคันที่ประกอบในประเทศไทยด้วยนะครับ ดูในส่วนของตัวที่เพิ่งเปิดตัวไปร้อนๆเร็วๆนี้นะคือตัว จี แอล บี นะครับ จี แอล บี คันนี้นี่ให้มาเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแอร์หลัง กระจกเป็นกระจกแบบซันรูฟนะครับ ดูแม็กเมิร์กนี่เหมือนรุ่นพี่เลยนะครับ แล้วก็ให้ของมาค่อนข้างครบครันมาก นะครับ เป็นอะไรที่แบบว่า สุดยอดครับสำหรับตัว อี คิว นะครับก็นี้จะเป็นทั้งหมดนะครับของบูธ Mercedes-Benz นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Mercedes AMG Mercedes เอ่อเอ่อตัว อี คิว หรือว่าตัว Maybach นะครับ มีครบครันนะครับ อย่าลืมครับ อยู่ในบูธ A สิบเก้า นะครับ ใครที่สนใจมาได้ที่บูธนี้เลยครับ วันนี้ไปละไปดูเตอร์ที่อื่นต่อ
โกไลท์ไปที่ชอบ